บ้านนารีชาแนลนะคะ วันนี้มาดู ต้นไผ่นะคะโอ้โหหลายปีไม่ได้มา ใบมันร่วง ไปดูต้นผักหวานกันนะคะ ไผ่นี่ก็มีหลายพันนะคะนี่ถ้าเกิดเห็ดมันงอกนะอุ้ย แบบนี้ต้องเอาดอกกระเจียวมาปลูกเนาะ ต้องเอากระเจียวมาปลูกจะได้ขึ้นมาสวยนี่ มีหน่อ ขึ้นสูงหมดแล้วไม่มีหน่อเลยค่ะ ไอ้โยย <laughs> ไปมุมโน้น ทิศเหนือนั่นแหละ มันเหลือไม่เยอะหรอก ต้นผักหวานน่ะ อันนี้จากต้นไผ่ โอ้รกรุงรังเลยจะหาต้นผักหวานเจอไหมลุง ต้องดูทางบ้านลุง มันรกมากเลยค่ะ ทางนี้ไปไม่ได้รก นี่แหละป่าผักหวานค่ะแต่ก็ หาดูยากนะคะ ต้นกระถินเอ่ย โน่นโน่นเห็นแต่ยอดอันนั้นต้นปีกาดิ เจอไหม เดินไปอีกจนถึงบ้านลุงวันชัยบริเวณนี้แหละมีแต่ผักหวานแหละ บริเวณนี้มีแต่ผักหวานแต่เหลือน้อยแล้วค่ะตายบ้างอะไรบ้าง วัวมันไม่มันมีเชือกเด้
หนูกลัว
วัว
อ๋อเดินมา
อุ้ยรกมากเลย
ยังไม่เห็นต้นผักหวานเลยยาย
มันรกมากก็เลยดูยาก ลุงแกปลูกหม่อนด้วย ต้องดูทางบ้านลุงวันชัยจะเห็นมันตายเกือบหมด ต้นผักหวานมันน้อยแล้ว นี่ไงต้นผักหวานเห็นยัง
ไหนวะยาย
นี่ไงมองเห็นยอดนี่ มันไม่โต
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไหนอ่ะ
ไหน
ต้นนี้เหรอไม่ใช่เหมือนต้นลูกว่าต้นว่าเลย
ต้นว่านู่นไงโน่นโน่นนี่ที่เห็นแต่ยอดนะ
เห็นแต่ยอดมัน
นั่นเหรอ
โน่นไงนี่มาดูตามมือยายสิ โน่นน่ะ
อ๋อ
อันสูงๆนั้นนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อ
ที่ใบเขียวๆนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
จะมองยากหน่อยนะคะ
นี่เหรอต้นนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่มอนอันนี้ใบมอน อันนี้ใบมอนไว้ต้มไว้เก็บ
ทำชา
ให้ ตัวไหมกิน
ต้นหมอนเยอะกว่า ไหนวะผักหวานตัวนี้มองไม่
ต้นผักหวานมันเริ่มมันเหลือน้อยลงแล้ว เหลือน้อยลงแล้วค่ะ โน่นอยู่ทางลุงวันชัยอิบไม่ได้เข้าทางบ้านลุงวันชัยนี่ นู่นเจ้าของได้ยินเสียงอยู่นู่น มันต้องไปเข้าทางบ้านวันชัยจะเห็นนู่นไงต้น
บ้านโจ๊กอ่ะ
ต้น
มันมี
บ้านโจ๊ก
ที่มันยอดน้อยๆนั่นน่ะเหรอต้นเตี้ย
<coughs> นั่นแหละ ใบเขียวๆนั่นน่ะ
อ๋อ นั่นไงด้านในเต็มเลย
มาผิดที่มาผิดที่มันต้องจอดทางโน้น
ด้านในสูง ไป
นี่มีแต่ต้นหม่อนโอ้ยายหงาไม่ได้มาเก็บใบหม่อนเยอะเลยเดี๋ยวนี้
ยังหาคือใคร
ต้องให้ยายหงามาเก็บหม่อนนะคะนี่เยอะ
อ๋อยังหาที่ทำ
เอาไว้ทำอะไรยาย
เขาไปเลี้ยงตัวไหมไง
ไหม
อ๋อ
จะเดินไปบ้านลุงก็ยากไปกลับ
ถ้าเดินเลาะทางนี้ล่ะ
ไม่ได้
เลาะไปวะนี่ตรงนี้
เนาะมีทางเลาะไปตรงเนี้ยเออ
ลงไปวะลงไป
ว้ายยาจะชูเต็มเลย
นี่ลงตรงนี้แหละอีมันโล่งหน่อย เรียกลุงสิ สวัสดีค่ะเรามาชมป่า ผักหวานแต่หาต้นไม่เจอ มันรกมากเลยค่ะ
บูลลี่มาก บูลลี่สวนผักหวานเขามากเลย
นี่
เนี่ยต้นไหน
รกมากเลยค่ะ
ยังไม่เห็นต้นผักหวาน
นี่เรามาลุยต้นสวนผักหวานนะคะแต่มีแต่ต้น
ไหนผักหวาน
นั่นไง
อื่น
ใช่ไหม
ไหนเหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อนี่เหรอ
นี่แหละ
อ๋อนี่ผักหวาน
นี่แหละต้นผักหวานเนี่ย
นี่ต้นผักหวาน
นี่ไงกำลังออกยอด
นั่นในก็มีเด้
นี่ไงผักหวานเก็บไป
มันมีทุกจุดแหละแต่ว่ามันตายบ้างอะไรบ้างเดินไปนู่น
เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม
เก็บเอาอะเก็บไปวันนั้นวันชัยเก็บ
เก็บสิลูก
ลุงวันชัย
เนี่ยยอดผักหวาน
ไหนลุงอยู่ไหมคะ
นี่เหรออันเล็กๆเอาได้ไหม
นี่แหละอันนี้
อ๋อเก็บอันเล็กเลย
นี่อันอย่างนี้อ่ะ
เอาเก็บมา
อุ้ยมันแตก
นั่นแหละเอาทั้งหมดเลยนั่นน่ะ เก็บสวยๆหักสีสั้นหักสั้นเกิน
นี่ค่ะกิ่งก้านมันอย่างนี้
อ้าวเหรอ
เจอผักหวานแล้วเก็บเลยค่ะ
นี่
ถูกต้อง
อ้าวยายบอกผักสวย
เอากำไว้
วันนั้นลุงวันชัยเขาเก็บไปหมด
ๆน่ะด้านในมีไหม
มีแต่ใบหม่อนเยอะเลยต้องให้ป้ามาเก็บใบหม่อน
ด้านในก็มี
เอาด้านในมี
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ นี่ไงต้นหนึ่งนี่ อันนี้ก็ผักหวานนะคะทุกคนคุณผู้ชม อันนี้ก็ผักหวานนะคะ
เดี๋ยวไป
นี่ป่าผักหวานนะคะแต่
เอาไม่ใช่
ดูว่าโตช้ามากเลยค่ะอันนี้ก็ผักหวานนะคะอันนี้ไม่มียอดเลยค่ะ
ไม่มีแต่อันเล็ก
เออไม่มียอดเลย
นี่มันมาทางนี้นี่ไง
มันรกมาก
มันต้องตัดแต่งมันถึงจะแตกยอด
นี่ไงใช่ไหมใช่ถูกต้อง
ให้มันโตช้า ไหนนั่น
นั่นไงต้นสูงอ่ะแม่เห็นไหม
ไม่มียอดหรอก
ต้นสูง
นั่นก็ใช่นั่นก็ใช่อันนี้เรือน้อยไม่มียอดหรอก
นี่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 
ไหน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 
อ๋อ
ไหนไหนตรงนี้แหละ
เออลำบากจัง
อุ้ยอันนี้ต้นด้วยเปล่า
นี่แหละ ผจญภัย ในป่า
มันคือต้นอะไร
เราเข้าป่ากันนะคะเข้าป่าหานี่ไง
อัน
นี่ผักหวานนี่สูงไม่มียอดวันนั้นลุงเขาเก็บแล้วเขาบอกแม่ว่าเขาเก็บแล้ว
เออนั้น
ลุงเขาเดินเก็บได้นิดเดียวนี่ยอดเยอะนี่
อันนี้เยอะอันนี้มีคนมาเด็ดบ่อยมั้ง
ค่ะ
อันนี้ยังอยู่บ้านโจ๊กอยู่เลยนะนี่
โอ้ยอดเยอะเลย เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย มีเยอะแต่ว่า
เออนี่เยอะว่ะแต่มันไม่อวบ
ผอม
แต่มันไม่เป็นไรหรอก
ไม่ชอบกินเหรอ
เออ
เก็บเก็บเก็บค่ะนี่ยอดเยอะหน่อยนี่
เออนี่เยอะมากเลยดกมากเลย
ลุงเก็บลุงหวงไว้หรือเปล่าไม่รู้นะเห็นใครเดินเมื่อกี้
นู่นพ่อโจ๊ก
โอ้วันชัยอยู่ฝั่งนู่นเด้
เออ
อันนี้สวนโจ๊ก
อันนี้ ใช่
สวนไอ้โจ๊ก
หนูบอกอยู่อันนี้บ้านโจ๊กดิ
ก็เราเดินมาตรงบ้านโจ๊ก
ใกล้เหมือนกันนะ ฮั่น
ก็เราเดินอ้อมไง
ในบ้านลุงวันชัย
อยู่นู่นเห็นแต่หลังคา
นู่น
นี่เหรอ
ไม่บ้านข้ามไปข้ามมาได้ วันนั้นหนูมาเล่นบ้านพี่วอ
ลุงเขาจงไว้หรือเปล่าเรามาเก็บไม่ต้องเก็บหมด
ไม่เป็นไร ยังไงต้นด้านหน้ามีหรือเปล่าไม่ใช่
ต้องเก็บให้มันออกยอดใหม่เนาะ
ใช่ต้องเก็บให้มันออกยอดใหม่ ไม่งั้นมันก็ไม่ออกเอากำ
นี่แค่นี้ก็พอจะได้แกงแล้ว
นี่
ผักหวานมันหวานเหรอ
เฉย
ผักหวาน
ๆพอแล้ว ไม่ถ้าไว้มันก็จะแก่ไงยาย แกไม่ได้ไว้หรอกมั้ง
นู่นนู่น
ป่ะบ้านใครเปิดเพลงดังจัง
รถ
อันนี้มัน
เรามาลุยป่ากันนะคะ เรามาลุยป่านี่ปลูกต้นนี้เป็นพี่เลี้ยงก็โตเอาโตเอาไอ้
ต้นกระถิน
หมู
ต้น
หมู
ในหมู
นู่นนู่นนู่นก็ผักหวานนู่นหนึ่งต้นนะ มันขึ้นน้อยนี่
เออ ไหนวะเออ
มันมีผักนั้นด้วยปนกัน
ใช่เออไอใบนั้นงงอ่ะใบเหมือนใบผักหวาน
หมู น่ะ นี่ไงบ้านลุงวันชัย
นู่นทางนู่น
นี่ไงต้นผักหวานนี่ใช่ไหม
ไหน
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่หมดแล้วมะ
่
อันนี้ใบขน โอ้ต้นอันนี้ยอดอันนี้เป็นตลาด
ยายหนูว่าเขา
นู่นวันชัยอยู่นู่น
ไปถึงตานีแล้วแหละ นี่ไงต้นนี้มะม่วง
โอ้มีคนอยู่ไหมคะ มา
<laughs>
รกจนดูไม่เห็นเลยเนาะไว้จนรก เราจะเก็บผักหวานได้ยังไง
มะม่วง
เปื้อนมือ
อ้าวแค่นี้แหละปะ
แล้ว
ลุงวันชัยอยู่ไหนเนาะ
ปะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
นี่ไงข้ามไปได้
สวัสดีค่ะมาชมผักหวานนี่เก็บได้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมค่ะ